มาเด้อพี่น้อง จี๋ข้าวจี่กับคุณก้อย เหลืองหุยหุยหุย อันมือเหล็กเด้อ มือเหล็ก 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 สิซิมได้ไหม โอ้ ฮ้อน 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 ครับ มาเด้อพี่น้อง จี่ข้าวจี่กับคุณก้อย เหลืองหุยหุยหุย อันมือเหล็กเด้อ มือเหล็ก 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 เหลือง ข้าวจี่หน้าหนาว ใส่ไข่พี่น้อง เฮ้ย หอม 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 จี่ข้าวจี่นะฮะ ขายก็ขาย แจกก็แจก
แจกก็แจก
สูตรจี่ไข่ท้าลมหนาว นี่ เอาไปจุ่มเหมือนกัน ส่วนผสมกัน ไข่ ใส่น้ำมันหอยเนาะ ก้อย
น้ำมันหอย
คุณก้อยก็ละเลงอยู่ ไม่ต้องใส่ ก็แซ่บแล้ว
ผ่านบ่หึงเนาะ
ผ่าน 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 ผ่านมาแล้ว สุดยอดแล้ว หอมแล้ว อุ้ย คือเหลืองงามแท้
ผ่านบ่หึง
นี่ขออนุญาตใส่มือเด้อ เฮ็ดเองกินเองดอก เหลือง ก็จุ่มสองสามรอบ อยากไม่ไหม้ก็ใช้เวลานานๆ หน่อย บรรยากาศหน้าหนาวนะ ลมพัดวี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 เลยพี่น้อง ดูสิ ดูลมนะ จี่ข้าวจี่หอมๆ นะ กับทีมงานเสีย เสือโค พลิกเหมือนกันนะพี่น้อง เหลืองบ่ โอเคครับ สวัสดีครับ คุณน้ำเต้า ทัวร์ชิมเด้อพี่น้อง ไม่ได้ลงคลิปนานแล้ว หน้าหนาวมาจี่ข้าวจี่ใส่ไข่ด้วยกัน
ยังไม่ได้กินเลยแม่ จับคนเดียวมันกิน
นะฮะ น่ากินไหม น่ากินไหมพี่น้อง ดูสิครับ ดูสิครับ
ไม่ต้องไป พี่ไม่ต้องไป โอ้ นั่งไม่ต้องไป ประหยัดแม่ไปอีกงบ อยู่ใกล้แม่กินก็
เหลืองบ่พี่น้อง
อยู่กับผู้บ่าวตั้งแต่ฝึกๆ แล้วขึ้นมา ก็บอกเขาจะมาเรียนพร้อมกัน คือหลังปีใหม่คือมาเรียนพร้อมกัน เรียนหมดทุกคน
จี่ข้าวจี่ใส่ไข่ ท้าลมหนาว นี่น่าจะได้แล้วนะเนี่ย เหลืองแล้วเนี่ย
บอกให้ไปตั้งแต่แรกแล้วเขาก็เช็คชื่อหนูเลย ที่เขาบอกคือฟ้ามันอยู่บ้าน
โอเค สิไปซิมแล้วเด้อพี่น้อง มาเนี่ย จี่ไข่
นั่นแหละคลิปนึง
โต้ลมหนาว สิซิมได้ไหม โอ้ ฮ้อน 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 มา
รถกะหากระราง เอาหนูก็เอาผ้านั้นไปเดี๋ยวหนู
แซ่บ คือเก่า อยากจางๆจังหน่อยเธอ
นั่นบอกแล้วว่าจางมันคือจาง
จางไปเลยดีแล้ว
เอาอันนี้เนาะเอาน้ำอันนั้นใส่เนาะ
อืม อืม
เอาเกลือใส่เนาะ เอาเกลือใส่เอา
คุณมิวสิกก็ล่าเริงกะจีไข่
ไปหาเขาใช้เลยเรา
นี่ดีมันจะล่ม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  ใส่ไว้ก่อน
ไม่รู้
อ่ะพอกันเข้ามาหนาพี่น้องแซ่บหนา จะจับกระดุมจริงขอชี้